เสียงตรงท่อ
อ่าไอโยงไปถ่ายท่อหน่อย
ถึงจะ เอาตัวที่เก็บเสียงได้ไอ้ตรงท่อ
กดถ่ายหน่อย
เสียงเครื่อง
ชิบหายแล้วพี่
ไม่ใช่รถมันเอียงน้ำมันมันหมด
อ๋อ อย่างนี้ต้องไงปล่อยลง
ทางรองนะฮะ รถ30 ปีแต่กำลังจะใช้ E85
เข้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะยาว
ก็หลังจากดูรถซิ่งกันมาแล้วนะฮะก็เข็นกันขึ้นไปจนเหงื่อตก เดี๋ยวต่อมาเรามาต่อดีกว่าครับพี่ มาถึงมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ฮาร์เลย์เนี่ยมัน เราก็ชอบมาตลอดอยู่แล้วแหละแต่มันไม่มีโอกาสได้สัมผัสไง
ครับ
ก็คือต้อง คือพอโตมาพอ เริ่มเก็บเงินได้เริ่มอะไรเงี้ยก็เริ่มมอง
ครับ
ก็จะมาซื้ออีกทีช่วงนั้นก็ประมาณ เกือบ30แล้วมั้ง27 28อะไรประมาณเนี้ยซื้อฮาร์เลย์
พอเล่นฮาร์เลย์นี่ต้องมีตังค์หน่อยเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ก็แบบมันเป็น มันแพงอ่ะเอาตรงๆมันแพงของเล่นราคาแพงอ่ะเข้าใจว่า
ครับ ครับ
เราจะไปขอเงินที่บ้านมามันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะก็เก็บเงินเพิ่งจะช่วงนั้นก็เก็บเงินได้แหละอ่ะพอเก็บเงินได้ก็เลยเริ่มมองฮาร์เลย์ก็ไปดู นั่นแหละไอ ตัว100 ปีไว้
ครับ
ขณะก็ซื้อ Sportster 100 ปีมาก็นะคันแรกเป็น Sportster ตัว100 ปีก็เลยใช้ชื่อเพชร100 ปีมา
ครับ แล้วพอหลังจากนั้นนี่เปลี่ยนมากี่คันเนี่ยพี่
เปลี่ยนก็คือเอาคันนั้นแหละ
เยอะอยู่
คือแต่งไปแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าแบบ ทรงที่เราชอบเนี่ย มันจะเป็นทรงแบบ ก็ต้องเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น chopper นะเป็น chopper เป็น
เป็น chopper
ทรงที่เราชอบมันจะเป็นแบบเป็นหลังแข็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Sportster มาทำเนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมาะ
ครับ
เราก็เลยเอา Sportster เนี่ย ไปแลกกับฮาร์เลย์เก่ามาไปแลกกับ Shovelhead มา
ครับ
แล้วก็ค่อยเอา Shovelhead มาแต่งอีกที
อ๋อ
ซึ่งก็มาเป็นคันนี้แหละ Speedy เนี่ยแหละ
มันคือยังไงนะพี่ shovelhead
Shovelhead มันก็เป็น คือมันก็เป็นช่วง คือฮาร์เลย์เนี่ยมันจะเรียงกันขึ้นมาสมมุติว่าตัวเก่าๆเลยมันก็จะเป็นพวก เอาเป็นพวก Flathead ก็ได้พวกเจ็ดแรงพวกแล้วพวกสงครามโลกอะนะ
ครับ
พวกสงครามโลกพวกอะไรพวกนั้นปุ๊บ ถัดมาปุ๊บมันจะเป็น Knucklehead Knucklehead ก็จะปีประมาณ3กว่าถึงประมาณ5กว่าไอ้3กว่าถึง4กว่า
ฮะ
3กว่าถึง4กว่าพอ4แผนตัวแรกน่าจะ48มั้ง48ถึง
48
ใช่ Knucklehead จะต่ำกว่า48ลงไป พอเป็น Panhead มันจะประมาณ48ถึงปี 5 กว่าหรือ 6กว่านั่นแหละนะ
ห้ากว่า
แล้วก็ พอ pan เขาเรียก panhead ช่องเนี้ย
อ่า
พอ6กว่าถึง8กว่า ก็เป็นช่วงของ shovel
โอเวล
โชเวล
พอ8 พอ8 8 4มั้งพอ8 4เปลี่ยนจาก shovel เป็น Evo
อีโว
อีโวใหม่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ คือมันจะแบ่งทีประมาณ20ปี20ปีอะ
อืม
อ๋อเป็นล็อกล็อกเป็นล็อกล็อก
ช่วงเครื่องหนึ่งอะช่วงเครื่องหนึ่งอะ
ครับ
ประมาณเนี้ย ก็คือพอจาก
อะ
Evo ก็จะเป็น twin cam เป็นอะไรเงี้ยขึ้นมาเป็นปี2000 ขึ้นมา
อะไรพวกเกียร์มืออะไรอย่างเงี้ยพี่
เกียร์มือก็จะอยู่กับพวกปีเก่าๆนี่แหละ พวกปีพวก7
อ๋อ
แทนพวกแทนด้วยพี่
แรง pan ต่ำต้องเป็น knuckle
นักเกิล
pan น่าจะเป็น pan เออ pan อาจจะเป็นเกียร์มืออยู่
นะ
อ๋อแต่พี่ไม่ได้เล่นพวกตัวพวกนั้นเลย
ไม่
มันเข้ายังไงพี่เกียร์มือ
มันมีคลัตช์ที่เทาแต่มันเป็นคลัตช์ล็อก
เข้า ค้รับ อ่า
คือเหมือนเหยียบคลัตช์ไปปุ๊บเงี้ย ยกออกปุ๊บเงี้ย คลัตช์มันขาดแช่ไว้เลยก็สับเกียร์เสร็จปุ๊บกดข้างหลัง
ครับใช่
มันก็จะคลายออกก็ไปอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นคลัตช์แบบคลัตช์เดิมระบบที่เขาทำไว้อะ
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้คันสีส้มนี่คือ
อันนั้นคันนู้นเหรอ
ครับ
คันนู้นน่ะเป็น Evo Evo ปี98
อืม
ครับ
ใหม่แล้วอันนี้ใหม่แล้ว
อ๋อนี่คือตัวใหม่ล่าสุดเนาะใช่ป่ะ
ก็ถือว่าใหม่
ไม่น่าไม่น่า
ก็ถือว่าใหม่ก็ปี98ไง แต่ถ้าเกิด
อ่า
ไม่หมายถึงของพี่เพชรไง
นับตอนนี้ก็ ใช่ถ้าของกูก็ถือว่าใหม่แล้ว
อันนั้นตัว
อันนี้ปี8 81มั้ง
81
ปีเกิดกูเลยเนี่ย 1981ก็40ปี ใช่
อันนี้81นะฮะแต่ดูสภาพอย่างใหม่
ใช่อันนี้บิวประกวดไว้กันนะเคยเอาลงประกวดไว้
ชื่อสปีดี้กอนซาเลส
ใช่ เป็นรูปหนู ไอ้หนูนี่ก็เมื่อก่อนเป็นการ์ตูนหลังข่าวไง เด็กๆชอบดูไง
อ่า
<laughs> อ๋อ
การ์ตูนหลังข่าวมาก่อน
แล้วก็ไปตัวนู้นอ่ะมึงดูให้ดูสีส้ม
ใช่แล้วเป็น อีโวแล้วเป็นอีโวนะปี98
อีโว
เอ๊ะอันนี้มันคือเขาเรียกทรง touring อะไรอย่างเงี้ยป่ะ พี่
Touring Road King อันนี้ Road King Evo ปี98แล้วก็เอามาแต่งอีกทีนึง
อ๋อ แต่คือเท่าที่คุยกับพี่เพชรมานี่ก็คือพี่เพชรจะไปทางแบบอเมริกันเลยนะทุกอย่างนะของเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ชอบไปทางนั้นมากกว่า
เพราะอะไรอะพี่
คือแม่งเขาเรียกยังไงดีอะ อายุกูเด็กก็ได้สื่อที่กูเสพทั้งหลายอะ แต่คนอื่นเป็นไงไม่รู้นะแต่ของกูอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมมันก็จะต้องดูตามทีวีตามหนังสือตามอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งที่กูดูมันก็เป็นของอเมริกานั่นแหละ
อ๋อหนังสือรถ
พวกหนังสือสเก็ต หนังสือรถ Big Cinema อะไรอย่างเงี้ยพวกโปรแกรมหนังอะไรมันก็เป็นหนังอเมริกันทั้งนั้นหนังที่เราดูอะไรอย่างเงี้ยหนังที่เช่าดูหนังที่อะไรเงี้ยเมื่อก่อนหนังญี่ปุ่นหนังเกาหลีหนังอะไรมันไม่เข้ามาบ้านเราไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้หรอก
อ่า ครับ ครับ
ใช่ไหมมันก็จะเป็นพวกอเมริกันอ่ะ ก็เสพสื่อพวกนี้เยอะก็จะชอบพวกเนี้ย
อ๋อ
รถเมกัน ฮาร์เลย์อะไรพวกนี้มันอยู่ในหนังที่เราดูหมดแหละในหนังในมิวสิกวิดีโอ
ครับ ฮะ
ในอะไรพวกเนี้ย
อ่า
สื่อทั้งหลายแหละก็ทำเราเสพพวกนี้มาเยอะเราก็จะชอบพวกเนี้ย
แล้วพอมาเรื่อยๆปุ๊บเล่นมาเรื่อยๆปุ๊บตอนหลังๆก็คืออันนี้เข้าเรื่องที่เป็นทีมฮาร์เลย์แล้วใช่ไหมครับพี่
ขับเหรอ
ขับครับ
ครับ
ครับก็เป็น ใช่ขับมันก็มันเริ่มมาจาก เริ่มมาจากตอนนั้นน้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมปีเท่าไหร่วะ54หรืออะไรนะ ช่วง 54
ประมาณ 54 พี่
ห้าสี่
5ช่วง54นั่นน่ะ กูก็ยกฮาร์เลย์เลยแหละจากที่เนี่ย เพราะเรากลัวน้ำท่วมเนี่ยเราก็พยายามเคลียร์ของเอามาฮาร์เลย์ปุ๊บก็ไม่รู้ แล้วช่วงนั้นมันประสาทแดกอะเหมือนแบบข่าวก็บอกจะมาอีกข่าวนึงบอกไม่มาที่อะไรเงี้ยก็ประสาทกินก็ยกขึ้นรถตู้แล้วไปอยู่กับเพื่อนที่ประจวบ
อ่า อ่า ครับ
ไปสไกลเลยหนีไกล
เออ
ไปอยู่กับไอ้เบส
เออ
ไอ้เบสทำรีสอร์ทที่ประจวบไงก็ไปหาเพื่อนที่ประจวบอยู่นานเลยแล้วก็เพื่อนก็จะพากินพาเที่ยวอยู่ในประจวบนี่แหละเพื่อนก็พาไปหารุ่นพี่
ครับ
ซึ่งรุ่นพี่ตอนนั้นน่ะเขาเป็นสมาชิกในคลับเนี้ยอยู่
ครับ
ใช่ ก็เลยรู้จักกันคุยกันถูกคอเจอกันเวลาเขามาก็ขี่ขึ้นเชียงใหม่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
จนสนิทสนมกันก็เลย
อ๋อ
เข้าไปอยู่คลับเนี้ย
อ๋อืโอเค
อ ม
มาเริ่มจากตรงนี้แหละก็เลยรู้จักกันก่อนพอรุ่นพี่คนนี้เขาก็เรียนรังสิตเขาก็อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ชอบ คุยกันถูกคออ่ะนั่งกินเหล้าคุยกันถูกคอก็เลยสนิทกันก็เลยเริ่มจะเข้าคลับนี้แหละ
ครับ
จะเริ่มแหงกับลาวก่อนใช่ไหมพี่
อ๋อ
ใช่เราไอ้เรื่องอันนั้นมันคือขั้นตอน
ครับ
จะเข้าคลับอ่ะเดี๋ยวจะเล่าข้างๆให้ก็ได้
ครับ
อ่าขอนิดนึงพี่ขอนิดนึงอยากรู้ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไร
เออไอ้ขั้นตอนเข้าคลับอ่ะ
อยากรู้
เหมือนกัน
สมมติพอรู้จักเงี้ย หลักๆอ่ะมันจะต้องมี เหมือนประมาณนึงอ่ะคนรับรองอ่ะ
ครับ
อ่าครับพี่
เข้าใจไหมอ่ะสมมติมึงอยากเข้าอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
กูต้องสแกนมึงก่อนทีก่อนแหละเพราะมึงเข้าทางกู
อ่า ครับ
อืม
เวลามีปัญหามาก็กูรับ
อ่า
อ่า
เข้าใจป่ะ
ครับ
กูก็ต้องดูก่อนว่า ไอเนี่ยโอเคไหม
อ่า
ใช่ไหมถ้ากูดูว่าโอเค เข้ามาปุ๊บมึงก็เป็น hang around ก่อน
ครับ
hang around ก็คือติดกลุ่ม
ครับ
เขาไปไหนปุ๊บมึงก็ไปด้วยไปดูว่าเขาอยู่กันยังไงระบบเขาอยู่กันยังไงมึงชอบไหม
ไปด้วย ครับ
ถ้ามึงชอบตัดสินใจแล้วมึงค่อยมาเปลี่ยนมาเป็น prospect
โปรสเปกก็คือเหมือนลอง
แล้วรถอะพี่ถ้าเราไม่มีฮาร์เลย์ยังเป็นแฮงกับลาวไม่ได้ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไหมพี่
ขับกูคือ เป็นขับของมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์
ครับ
ซึ่งกฎเขาก็คือมึงต้องมีฮาร์เลย์
ต้อง
ฮาร์เลย์
เป็นของตัวเอง
มีฮาร์เลย์
แน่นอนโอเค
ก่อน
ครับ
เข้าใจไหมก็คืออายุ18ขึ้นมา แล้วก็มีฮาร์เลย์เป็นของตัวเองก่อน
ครับ
ครับ
ถึงว่ากันเรื่องเข้ามาในคลับอะไรเงี้ย
ครับ
นะพอเนี่ยแล้วก็อ่ะพอเป็น hang around เนี่ยคือยังไม่มีหน้าที่อะไรหรอกก็เหมือนไปกับกลุ่มแล้วก็คอยมองว่าเขาอยู่กันยังไงระบบเป็นยังไงชอบไหมอะไรเงี้ยถ้าชอบ
ครับ
ก็มาเป็น prospect
ครับ
prospect ก็จะมีหน้าที่ ทำให้คนในกลุ่ม มีหน้าที่ที่ต้องทำแหละก็คือ มึงก็ต้องคอยทำคอยดูแลขับคอยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ให้คนที่เป็นสมาชิกอ่ะ เขาโอเคกับมึงอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม prospect เนี่ยมันก็คือประมาณนึงเวลามึงทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกสมาชิกพวก member เขาจะคอยมองอยู่แล้ว
อืม
อืม
ซึ่ง อันเนี้ยกฎมันคือหลักๆมันคือต้องการให้ เขารู้ว่ามึงคือใคร
ครับ
ครับ
เข้าใจไหมสมมุติว่ามึง มึงมาเป็น prospect เนี่ยแต่มึงไปอยู่ที่อื่นเลยกูเป็น member กูไม่รู้จักมึงอะอยู่ๆมึงขยับขึ้นมาเป็น member อย่างเงี้ยแล้วกูต้องมาถามว่ามึงคือใคร
อ่า
อ่า
เข้าใจไหมมึงต้องรู้จักมึงต้องอันนี้ต้องทำให้เป็นที่รู้จักก่อนให้เป็นที่ยอมรับก่อน
ครับ
ครับ
ค่อยขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเป็น probation
Probation อ๋อจะ prospect แล้วก็มาเป็น probation
เป็น probation อีก เป็น probation ก็คือเป็นแบบคล้ายๆฝึกงานและอันนี้ก็คือใกล้จะได้เป็น
โอเค
member แล้ว
ครับ
แต่ภายใน probation เนี่ยภายใน6 เดือนปีหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้ามึงทำตัวดีไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ ก็มาเป็น member แล้ว
อืม
อืม
ประมาณเนี้ย
ก็คือประมาณ6 เดือนถึงปีหนึ่งก็
2 ปี
2 ปี
อย่างเร็ว2 ปี
ครับ
อยู่ในชั้นพวกนี้ประมาณ2 ปี แต่ถ้าเกิดทำตัวดีก็ได้ขยับทำตัวไม่ดีดูทรงแล้วสมมติเขามีงานกัน สมมติมีมาสัก3 ครั้ง
อ่า
มึงไปมาครั้งเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
มึงไม่ได้ขยับหรอก
ไม่ได้ละ
อ่า
ใช่เพราะว่าหลักๆคือ ถ้า member ทุกคนเขาจำมึงได้แล้ว รู้จักมึงแล้วเนี่ยมึงก็ได้ขยับแหละ
อืม
ฮะ
แต่ถ้าเกิดมึงแบบ ถ้ายังต้องมานั่งถามอยู่ว่าไอ้คนนี้ใครวะอะไรเงี้ยมึงก็เป็นไปก่อนเถอะมึงก็อยู่อย่างนั้นไปก่อนเถอะให้คนเขารู้จักก่อน
อืม อ่ะแล้วพอหลังจากเป็น member ปุ๊บแล้วนี่คือยังไงต่อพี่
ไม่ไงเป็น member ก็พอเป็น member เสร็จปุ๊บคราวนี้เขาก็จะมา เป็น member เขาก็ใน chapter เราเองอะ chapter ที่เราอยู่อะ
ครับ
เขาก็จะต้องมานั่งมองแล้วว่า เราเหมาะกับหน้าที่อะไร
อืม
อืม
ใน chapter เขาจะมีหน้าที่อีก
ครับ
อะไรนะมันจะมีตำแหน่งอีกจะมี president ก็คือเป็นประธานเลยเป็นหัวกลุ่มใช่ไหม
ครับ
แล้วมี vice president ก็เป็นรอง
ครับ
แล้วก็มี sargento มี sergeant
ครับ
sergeant ก็จะเป็นเหมือนคนคุมกฎคนคอยดูแล
ครับ
รวมๆในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยใน chapter มี sergeant มี การเงิน
ฮะ
มีเลขา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็คือเป็น standard ของทุกกลุ่ม
ทุก chapter ทุก chapter
ทุก chapter ทุก chapter
ทุก chapter ต้องมี
ต้องมี
อ่าของพี่
หน้าที่พวกนี้อยู่หมดมีรถกัปตันก็คือรถกัปตันก็
อ๋อ
คอยขับนำคอยดูเส้นทางคอยดูแลขบวนอะไรอย่างนี้
อ๋อคือคนขับนำนี่ไม่ใช่ president เป็นรถกัปตัน
ไม่ใช่ก็จะ รถกัปตันกับ president จะขี่คู่กัน
อืม
อ๋อ
chapter นี้ส่วนมากคนที่อยู่กันเนี่ย
เรือ
ก็คือเป็นคนที่เข้ามาทางกูทั้งนั้นเลยส่วนมากอ่ะ
กันเอง อ๋อ
ส่วนมากหมดเลย ก็เลยกลายเป็น chapter กูขึ้นมานั่นแหละ
อ๋อนี่ก็คือเป็น chapter ใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาเปิดมา
เขาเปิดแบ่งออกมาจากเมื่อก่อนอ่ะกูอยู่กันเนี่ยอยู่ใน chapter ประจวบหมดเลย
จวบ
ซึ่งที่กูบอกว่ากูไป
อ๋อเพราะพี่ไปเริ่มจากตรงนั้นมา
ใช่เพราะกูเริ่มจากตรงนู้นแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยด้วยความที่ว่า
ครับ
เขาต้องการให้ chapter เนี่ย chapter คือ พื้นที่ที่มึงอยู่
ครับ
แต่กูไปอยู่ chapter ประจวบ
ครับ
มันก็ดูไม่ดีใช่ไหมเขาก็เลย
อ่า
มึง ของมึง
มาจัดตรงนี้
สมาชิกมึงค่อนข้างเยอะแล้วมึง
ครับ
มาตั้งเป็นของมึงเองอะไรเงี้ยเขาก็เปิด chapter
เปิด chapter ของตัวเอง
อืม
กรุงเทพมาให้กูเลย แล้วก็ให้กูอยู่กัน
อ๋อ ก็
น่าสนุก
ลองไปตามดูมันมีของพี่เพชรอยู่ใช่ไหม
ใช่มี EP หนึ่ง
ใช่ใช่
มีอยู่
ตอนปีใหม่เนี่ยเพราะ
EP หนึ่ง
ว่ากูไปตอนต้นธันวากูก็ตัดลงช่วงประมาณในช่วงปีใหม่นั่นแหละ
ครับพี่
คือแต่ละขับมันก็จะมีกฎของเขาอะที่มันอาจจะคล้ายๆกันแต่บางอันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งขับที่กูอยู่กันอย่างเงี้ยมันก็เป็นขับเป็นพวกเขาเรียกอะไรมันเป็น1%เว้ย
ครับ
ครับ
1%กฎมันก็จะไม่ค่อยเหมือนขับทั่วไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหม ขับได้เป็น1%มันจะมีกฎที่เนี่ยก็คือกฎที่เล่าๆไปประมาณนึงอะ
ครับ
ครับ
ก็คือขั้นตอนมันอะไรอย่างเงี้ย บางขับเขาจะแบบว่าอยากเข้าเข้าได้เลย
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ก็ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นรอบๆบ้านพี่เพชรอีกสักทีนึงนะก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นกันเพราะเดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปกับพวกพี่เขาไปดูสเก็ต
อ่าได้ข่าวว่าพี่มีอะไรนะมี
ไปดูสเก็ตหน่อย
เซิร์
กิจกรรมใหม่
ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตช่วงนี้เล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
กิจการ เขาเป็นทีมงานเซิร์ฟสเก็ตหลังหมู่บ้านนะฮะ
มาเล่นหลักๆเลยจริง ๆ เลยอ่ะมันเล่นช่วงก่อนปีใหม่แหละ
อ่า
แล้วก็ มาเริ่มโพสต์เพิร์สอะไรก็ช่วงหลังปีใหม่แล้ว
ครับ
นั่นแหละแต่เมื่อก่อนก็ยังไม่แพงนะแผ่นน่ะก็ยังรับได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ยังประมาณหมื่น หมื่นถึงหมื่นต้นๆอะไรเงี้ย มันยังก็เพิ่งจะมา
แต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นมันขายหมดทุกร้านเลยว่ะพี่
ก็นั่นไงด้วยความที่ว่ามันขายดีจนมัน
เพราะอะไรไม่รู้นะ
ก็เนี่ยแต่กระแสสเก็ตอ่ะจริงๆมันก็เท่าที่กูดูนะ มันก็ไม่ได้มาเฉพาะเมืองไทยนะ
ครับ
อืม
มัน
ทั่วโลกอะ
ก็ fever ทั่วโลกนี่แหละแต่ว่ามันเมืองไทยมัน
ครับ
คนไทยอ่ะ มันก็รู้อยู่เวลามันบ้าอะไรมันก็บ้ากันทั้งเมืองอ่ะ
ฮะ ครับ อ่า
แล้วก็แผ่นไม่พอขายไงพอไม่พอขายบางทีก็
เออ
เวลาพ่อค้าเขาซื้ออย่างเงี้ย มันก็ต้องซื้อด้วยวิธีการพิเศษของเขา มันก็แพงกันขึ้นมาเข้าใจป่ะ
อ่า
ก็เพื่อสนองอ่ะ
ครับ
ซึ่งเขามาเขาก็ต้องขายแพงอ่ะ
อ่า
อ่าใช่
อันนั้นก็ตามนั้นน่ะ ก็ถ้าเกิดอยากเล่นเร็วอยากได้เลยอ่ะ ก็ต้องซื้อแพงใช่ป่ะ
ต้องยอมจ่าย
แต่ถ้าไม่อยากซื้อแพง คุณก็ต้องรอจะ pre-order จะอะไรรอเดือน2เดือนอ่ะแต่แบบไอ้เหี้ยเพื่อนกูเล่นกันทุกวันอ่ะ
<laughs> อ่า
อ่า
มึงจะรอใช่ป่ะบางคนมันก็ทนไม่ไหวมันก็ต้องซื้อ
รอไม่ไหว
อันนั้นก็ตามเขาแต่ของกูก็แผ่นจีนแผ่นอะไรอย่างเงี้ยกูก็เอามาโมกัน อันนี้ก็ไม้สัก
<laughs> ไม้แผ่นเดียว
อืม
ใช่ มันเป็นอันเดียว ถ้าเกิดสเก็ตบอร์ดจริงมันจะเป็นไม้อัดบางๆ7 6 7แผ่นมาอัดรวมอะไรเงี้ยแต่เนี่ยไม้สักแผ่นเดียว
ครับ
อ๋อแล้วเราก็มาติดทักติดอะไรตรงนี้
แค่นั้นเองติด truck ติดกระดาษทรายมันก็เล่นได้แล้ว
มันก็เห็นมันคือยังไงมันโยกไปโยกมาแล้วมันก็ไปอย่างงี้ป่ะ
เดี๋ยวนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดสเก็ตบอร์ดธรรมดามันทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ป่ะ ฮะก็ต้องถ่าย
truck มันจะแข็งๆหน่อย
ครับ
จะดูไหมล่ะเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวกูเปิดให้ดู
เอาไปดูไปดู
มีข้างหลังรถอีกหลังรถเมียกูเนี่ย นี่
นี่
อันเนี้ยแผ่น
โอ้โห
อันเนี้ยแผ่น
เยอะละเริ่ม
เนี่ยอะแดปเตอร์มันก็มีอะแดปเตอร์หลายแบบแหละ
อืม
ครับ
อันนี้เขาเรียกบูทอันนี้คือไม่มีอะแดปเตอร์เลยเป็นบูท
อืม อุดยัง
ใช่ก็เป็นบูทแต่ก็ไม่ใช่ truck สเก็ตบอร์ดทั่วไปเหมือนกันนะก็ต้อง
ครับครับ
truck เซิร์ฟนะมันถึงจะทำได้อะ
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราตามพี่เพชรไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันดีกว่า
โอเค
เราก็มาถึงแล้ว แคมป์ของเจมส์500ที่ หลายๆคนรู้จักนะเป็นกางเต็นท์ในเมืองอะเนาะ แต่ว่าบรรยากาศมันได้เลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนี่นะดูสิมีปฏิทินกับกิจกรรมครับวันนี้ก็มีอะไรเวิร์กช็อปทำแปลงผักเนี่ย นี่ เห็นไหม แล้วก็ อันนี้คือคนในหมู่บ้านสัมมากรฟรีเอ้ยเดี๋ยวเรากินข้าวกันตรงนี้เลยดีไหม
ได้
เออ ลองดูกัน นี่ครับ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับ ครับผม ก็ระหว่างที่เรารอเมนูของพวกเราเดี๋ยวเราก็เดินชมกันดีกว่านะ
แล้วนั่งไหนได้
มาดูภาพรวมกันก่อนดีกว่า คือ ที่จริงแล้วก็คือเป็นลานกลางเต็นท์นะ อันนี้คือ ขับรถมาจากกลางเมืองก็น่าจะ15 นาทีมั้งใช่ไหม วันนี้ มาคุยกับเจ้าของแคมป์นี้นะครับคุณเจมส์500นะครับที่ทุกคนรู้จักกัน ก็ วันนี้ผมมาที่นี่อยากรู้ concept คร่าวๆของที่เนี่ยครับว่าคือทำไมถึงเป็นอันนี้เริ่มจากอะไรแล้ว concept มันเป็นยังไงบ้างอะ
อ๋อ concept ก็คือหาตังค์เลี้ยงลูกครับ
อ๋อโอเค
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ concept ก็คือธุรกิจนี้มันเกิดขึ้นช่วงโควิด
ครับ
โควิดเนี่ยคนกรุงเทพหรือคนทุกจังหวัดอ่ะมันออกไปไหนไม่ได้
ครับ
พอออกไปไหนไม่ได้มันก็เที่ยวในกรุงเทพเที่ยวในจังหวัดตัวเอง
อ่า อ๋อแสดงว่าเกิดขึ้นมาจากอันแรกเลยก็คือโควิดก่อน
ใช่ก็คือพอ เที่ยวได้ในจังหวัดตัวเองเนี่ย สมมุติว่าสาย camping อย่างเราหรือคนอื่นหรือเพื่อนๆเราที่เรารู้จักเนี่ย
ครับ
มาตั้ง camping มากางเต็นท์ที่พื้นที่เราได้นะ
ครับ
จริงๆเราอ่ะเราจะทำเป็นฟาร์ม
ครับ
ถ้าสังเกตชื่อมันเลยมี City Camp and City Farm เนอะ
ครับ
เพราะเราอ่ะตั้งใจจะปลูกผักก็คือเนี่ยชอบปลูกผักแล้วผักข้างบ้านปลูกอะมันเต็มแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากจะขุดดินต่อ
ฮะ
ก็เลยมาได้ที่นี้ก็เลยจะมาทำเกษตรต่อ
ครับ
ปลูกผักต่อ
อ๋อจะ
แล้วก็เลยเห็นมันแบบวิวมันดีก็เลย คนมานอนคนมาเรียนเกษตรกับเราอ่ะ
ครับ
บางครั้งพี่ๆเขาก็จะมาจากต่างจังหวัดบ้างแล้วเขา
ครับ
จะมาถามเราว่ามีที่พักไหม
ครับ
เราจะตอบว่า พี่บ้านผมไม่สะดวกก็เกรงใจ
ครับ ครับ
เราก็เลยหาพื้นที่ที่มันสามารถเรียนเกษตรที่เราได้
ครับ
และมีที่พักให้เขาที่พักให้เขาแบบง่ายที่สุดและถูกที่สุดคืออะไรก็คือการกางเต็นท์
กางเต็นท์
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็เหมาะนะ แล้วเราได้ที่แบบพระอาทิตย์ตกดินริมทะเลสาบด้วยถ้าเขามาเรียนเกษตร
โอ้แต่ที่มันดีมากเลย
คือแบบมาเรียนเกษตรกับเราเสร็จแล้วเขาได้กางเต็นท์ได้พักผ่อนได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยน แลกเครือข่ายการปลูกผักการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันก็ดีนี่หว่าก็เลยเป็นที่นี้ขึ้นมา
ครับ ครับแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่าเห็นรุ่นน้องผมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพยายามจะมาแต่ว่าเต็มตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ที่มันเต็มไม่ใช่เพราะว่าแบบโอ้ยมันสวยงามมัน exclusive เลยนะคือที่มันมีอยู่แค่นี้ไงมันมีอยู่แค่ห้าเต็นท์ริมทะเลสาบเราก็ไม่อยากให้ใครมาแล้วแบบมานั่งข้างหลัง
ครับ
ไม่ได้วิวดีที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ
นานๆบางครั้งเขามาจากต่างจังหวัดนานๆเขาจะมาฝั่งนี้ทีนานๆเขาจะเสียตังค์สักที
ครับ ครับ
ทำงานมาทั้งเดือนแล้วอะไรเงี้ยเก็บตังค์มาเราก็อยากให้เขาได้เจอวิวที่ดีที่สุดก็เลยมีแค่ห้าเต็นท์ต่อวัน
ครับ อ๋อ แต่ก็คือถ้าเกิดคนเอาเต็นท์มาเองไม่ได้
ใช่ช่วงเนี้ยเอาเต็นท์มาเองไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่า
เอาเต็นท์มาเองได้แต่ได้แค่วันละหนึ่งเต็นท์เพราะเห็นไหมครับที่เจมเหลือพื้นที่ไว้หนึ่งอันอันนั้นเผื่อแบบ
อืม ครับ
เขาจะเอาเต็นท์มาแบบ seasoning เอาเต็นท์มา
อ่า
เปิดครั้งแรกเขาเรียกว่าขึ้นบ้านใหม่หรือเอาเต็นท์มาถ่ายรูปขาย
ครับ อ่า
หรือจะเอาเต็นท์มาถ่ายรูปอวดเพื่อนอะไรเงี้ยเหลือที่ไว้ให้อันหนึ่ง
อ่า อ๋อโอเค แล้วก็เนี่ยครับตามสไตล์เจมครับก็ ชิลๆในเมืองอันนี้คือคอนเซปต์
ชิลบ้าอะไรพี่เพิ่งขุดดินมาเหนื่อย
เออเออ
เหนื่อยก็เลยมานอน
<laughs> อ๋อ
ไม่ใช่ชิล
<laughs>
ไม่มีหรอกทำอะไรแล้วชิวๆอ่ะชิลมันอยู่ที่เราไงแบบว่าใช้ชีวิต มันอยู่ที่ความคิดเราเฮ้ยวันนี้ถึงจะทำงานแดดร้อนแต่เราก็มีความสุขนะเราชิลนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ชิลหรอกมันก็เหนื่อยทุกอาชีพแหละผมว่านะ
ครับ อ่าก็จริงแต่ถ้าเกิดเราทำอย่างที่เราชอบอะนะ
เออมันก็จะเขาก็อาจจะเรียกว่าชิลมันก็คือเอ้ยมันก็สนุกนะมันก็ได้ทำสิ่งที่เราชอบด้วยมันเหมือนแบบ
อ่า ครับ
ทำฝันทำสิ่งที่เราชอบให้ได้ตังค์อ่ะ
เออ
มันก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อันนั้นสำคัญสุดนะ
เออเออเออ
อันนี้คือสำคัญสุดเลยนะที่เฮียว่าก็คือบางคนอะทำงานทั้งชีวิตอะโคตรเหนื่อยเลยอะแล้วก็ไม่มีความสุขหรอกแต่มันทุกคนทำเพื่อตังค์เว้ยแต่ถ้าเกิดแบบว่าทำแล้วมันแบบว่ามันเหนื่อยด้วยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำอะนะน่ะแม่งแจ๋วสุดละ
อ่า อ่า
เออทำสิ่งที่เราชอบแล้วก็สานไปตามฝันแล้วได้เงินด้วยนี่แม่งแจ๋วสุด
อ่า
นะ
สมมุติว่าเจมส์ชอบแบบ เจมส์ชอบปลูกต้นไม้แล้วเราเจมส์ก็คิดว่า
ครับ
ไอ้เหี้ยอาชีพต้นไม้เนี่ยเป็นอะไรได้บ้างวะที่กูจะหาตังค์จากต้นไม้เนี่ยจากความชอบกูเนี่ย
เออ ครับ
อ๋อมีอะไรอ่ะมีเกษตร
อ่า
มีทำฟาร์มมีขายต้นไม้ซื้อมาขายไป
อ่า
มีออกแบบ อันนี้ที่มันพอที่จะเป็นตัวเราได้นะเราสามารถออกแบบได้เฮ้ยออกแบบทำแปลงผักไหมออกแบบสวนไหมอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ยังอยู่ในวงจรความชอบต้นไม้
อ่า
ก็เลยไปเรียน
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าเราชอบอันไหนจริงงั้นเราก็ไม่เคยทำด้วยแปลว่าถ้าเราอยากรู้ต้องไปเรียนพอเรียนเสร็จเราต้องไปลงมือทำว่าแม่งชอบจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ย
อืม อ่า อ่า แล้วพอ
แล้วพอเราไปลงมือทำเฮ้ยมันก็ชอบนี่หว่า
อ่า
เราก็เป็นคนสู้แดดได้นี่หว่าบางคนมันไม่โดนแดดไม่ได้นะ
อ่า อ่าไม่ชอบอ่าไม่ชอบ
เขาอาจจะชอบปลูกต้นไม้แต่ไม่ชอบโดนแดดแต่เราเนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ยโดนแดดแม่งเหมือนแบบร่างกายสังเคราะห์แสงอะ
อ่า
พอพระอาทิตย์ตกแล้วแบบเหี่ยวเฉาอะ
<laughs> ครับ
แปลว่าเราชอบอันนี้ได้แล้วเราก็น่าจะทำมันได้
ครับ
ก็เลยวิวัฒนาการตอนนี้ก็หาความรู้เพิ่มอาจจะทำให้มันธุรกิจยังไงจะหาตังค์กับมันยังไง กับการชอบของเราเนี่ยแหละสุดท้ายมันก็วนเวียนอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมือทำถ้ามันไม่ได้ก็แก้ไข
ครับ อ่า
แล้วก็หาความรู้เพิ่มใหม่แล้วก็ลงมือทำเนี่ยอะไรประมาณนั้น
ครับ อ๋อ
ก็ไม่ได้บอกว่าเก่งหรือสำเร็จหรือมีตังค์รวยนะก็ยังดำเนินมันไปอยู่อะไรเงี้ย
แต่เห็นที่บ้านตรงนั้นมันเต็มไปหมดแล้วก็จะขยายมาตรงนี้
ใช่ไง ก็ใช่อะพอมันเต็มก็เลยแบบคิดว่าต้องหาที่ใหม่ในการขุดดินแล้ว สมมุติ passion ของเราคือการขุดดินแล้วได้ตังค์
อ่า
ก็เลยมาขุดดินต่อที่นี่
แล้วอันนี้ตรงนี้คือแบบถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนคนเข้ามานอนเนี่ยตรงกลางคืนเขามีทำมีเหมือนกับกิจกรรมกองไฟอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
ก็มีเขาอยากทำอาหารอะไรก็แล้วแต่เขาเลยใช่ครับผม
ได้เลย อ๋อ ก็อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะทุกคน ซึ่งมันแจ๋วมากเลยอะที่จริงอ่ะเฮียชอบจุดนี้นะที่บอกว่า
อืม
สามารถทำเงินกับสิ่งที่ เราชอบอ่ะแล้วถึงแม้มันจะเหนื่อยไม่เหนื่อยมันเหนื่อยทุกอย่างอะแต่สุดท้ายแล้วเราทำมันได้อ่ะแม่งแจ๋ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับเจมส์500ครับขอบคุณมากเลยนะคร
สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมเยียนกัน
ั บขอบคุณมากครับ สำหรับความรู้ครับผมก็ มาถึงแล้วครับ ลานอเนกประสงค์ที่ทุกคนมารวมตัวกันทำกิจกรรมส่วนเราตามพี่เพชรมาดูพี่เพชรเล่นบอร์ดอันนี้คือพี่เพชรเล่นคนเดียวเลยนะ4อัน
เออเล่นทีเดียวเลย
ครับก็จะถ้าเกิดเห็นภาพรวมก็คือตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็เหมือนกับ เอา ง่ายๆก็คือสเก็ตบอร์ดมาเล่นกัน แต่ก็มีกีฬาอื่นด้วยนะตรงนี้แต่วันนี้เราจะตามพี่เพชรมาดูว่า
ใช่มาถ่ายเดี๋ยวเขาไปตัดต่ออีกทีลูก
เขาเล่นอะไรกันยังไงในตรงลานนี้
แน่นอนนี่หน้าเหมือนมึงเหรอ
เดี๋ยวเฮียจะลองเล่นสักทีหนึ่ง
เหยียบแถวๆน็อตไว้ทั้งหน้าทั้งหลังอะแล้วมันจะไม่ล้ม
บังตุ๋ย
บังตุ๋ยเหี้ย
<laughs> พี่ตุ๋ยนะครับแห่งสัมมากร เดี๋ยววันนี้พี่ตุ๋ยจะมาโชว์ ท่าไม้ตาย
ไม่ได้โชว์เว้ยกูมาเล่นเฉย
นี่ อันนี้โมมาให้มีไฟ สรุปคร่าวๆของหมู่บ้านนี้นะ เป็นที่อยู่ของเรามาตั้งแต่ ใช้ชีวิตตอนเด็กอะ่ะ ก็มันเป็นหมู่บ้านใหญ่มากสัมมากรเนี่ยถ้าเกิดคนไม่เคยมานะสามารถมาหา กิจกรรมต่างๆทำได้ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะ แล้วก็จุดเด่นเนี่ยก็คือเนี่ยทะเลสาบอีกแล้ว มีทะเลสาบหลายทะเลสาบมาก มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ราคาถูกยันราคาแพง แล้วก็ ถ้าเกิดสนใจมาแคมป์ก็มาของเจมส์500เนี่ยที่จริงก็อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เอง แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า EP หน้า we are here เนี่ยพวกเราอ่ะจะไปโผล่กันที่ตรงไหน